เสียเงินจ้างอาจารย์ฝรั่งไปตั้งเยอะ แต่ลูกยังพูดอังกฤษไม่ได้ ฟังคลิปนี้ค่ะ คุณใช่ไหมคะที่อยากจะให้ลูกพูดอังกฤษได้ แล้วรู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่เก่งภาษา ก็เลยลงทุนจ้างอาจารย์ฝรั่งไปสอน บางคนเสียเงินให้ลูกไปเรียนโปรแกรมแพงๆ หมดเงินไปเป็นแสนเป็นล้าน แต่ลูกก็ยังไม่สามารถพูดอังกฤษได้ คุณต้องดูคลิปนี้ให้จบค่ะ ก่อนอื่นเลยไก่อยากจะบอกว่าการจ้างอาจารย์ฝรั่งมาสอน มันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะคะ มันเป็นเรื่องที่ดี เพราะมันเป็นประตูด่านแรกที่ทำให้ลูกคุณได้เจอกับภาษาอังกฤษ แต่อาจารย์ฝรั่งเขามีหน้าที่ อินพุตภาษาอังกฤษให้กับลูกคุณเท่านั้น ลูกคุณก็จะมีแค่ทักษะการฟัง แต่ถ้าเขาไม่มีโอกาสที่จะ เอาท์พุตหรือสื่อสารออกไปอะค่ะ เขาก็ไม่สามารถพูดอังกฤษได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการที่ลูกนะคะจะสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ เขาก็จะต้องเริ่มต้นจากการฟังให้มากพอ และนำสิ่งที่เขาได้ฟังได้ใช้นะคะ ออกมาสื่อสารในชีวิตประจำวันค่ะ ซึ่งสิ่งสิ่งนี้นะคะ อาจารย์ฝรั่งไม่สามารถให้กับลูกคุณได้ค่ะ เพราะอาจารย์ฝรั่งเนี่ยเขาอยู่กับลูกคุณได้เพียงแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น อาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้งหรือสองครั้ง หรือครั้งละไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แต่หลังจากนั้นนะคะ ลูกก็จะไม่มีโอกาสที่จะฝึกฝนภาษาอังกฤษ พอเขาไม่มีโอกาสฝึกฝน เขาจะไม่เกิดความถี่ในการใช้งานค่ะ พอไม่เกิดความถี่ในการใช้งาน ทักษะก็จะไม่เกิดค่ะ นี่เป็นสิ่งสิ่งเดียวที่คุณพ่อคุณแม่อย่างเรามีเหนือกว่าอาจารย์ฝรั่งค่ะ เพราะเราอยู่กับลูกทุกวัน อยู่กับลูกเกือบตลอดเวลา มันก็จะทำให้ตัวเรากับลูกเราเนี่ยมีความถี่ในการใช้ภาษาอังกฤษได้มากกว่าไปเรียนกับอาจารย์ฝรั่งค่ะ ไก่นะคะได้สอนภาษาอังกฤษน้องมิสิกเนี่ยตั้งแต่อายุสามขวบจนถึงณปัจจุบันนี้ก็เกือบสามปีแล้ว โดยที่ไก่ไม่ได้จ้างอาจารย์ฝรั่งมาสอนเลย แต่สิ่งที่ไก่มีเหนือกว่าอาจารย์ฝรั่งนะคะ ไก่มีความถี่ในการใช้ภาษาอังกฤษกับน้องมิสิกมากกว่าอาจารย์ฝรั่งค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ หรือเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็พิมพ์มาบอกครูแม่ไก่ด้วย แล้วถ้าใครติดปัญหาในการสอนลูกพูดอังกฤษเนี่ยอยากจะปรึกษาหรือว่ามีคำถามอะไรสงสัยนะคะ ก็สามารถพิมพ์คำถามมาด้านล่างคอมเมนต์นี้ได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมกดใจกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปของครูแม่ไก่ด้วย พบกับครูแม่ไก่ได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ